สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 เดือนเมษายน 257 นะครับ ลูกค้ามาติดเองนะครับ เคส ขันข้างนี้เลยก็ได้เนาะ ลูกค้ามาติดเองนะครับกดสตาร์ทที่โหมดกด2ครั้งนะครับ1 2รถติดเลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะครับ เราเครื่องกดปุ่มปลดล็อก โอเค เราจะอันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 1,558 1,584 กิโลนะครับถ้ากดล็อก1ครั้งนะครับ ถ้ากดล็อก1ครั้งใครโดนรถเรานะครับ จะมีเสียง2ครั้งถ้าโดนทีจะดังยาวเนาะ แต่นี่เขาจะรำคาญนะให้กดล็อก2ครั้ง ใครโดนรถ จะไม่ร้องจะไม่รบกวนชาวบ้านจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีแทงนะครับ แทงบิดปุ๊บ ตามไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดหยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ให้สั่งสตาร์ทที่โหมดกดปุ่มสายฟ้า2ครั้ง1 2ติดเลยนะครับโอเควันนี้มาติดอีกคันนะวันที่2 เมษายน 257ลูกค้ามาติดเองนะครับติดหน้าร้านเลย โอเคครับครับ